พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ เอามาเลาะเบิ่งทีมงานบัดทีนี้ หลังจากได้เบิ่ง หลังจากพักกันได้แล้วแลงแล้ว อาบน้ำแล้ว เตรียมนอนเดี๋ยวบัดนี้ เออ เอา พักผ่อน พักผ่อน
เตรียมตัวพักผ่อน
เออ บัดทีนี้มื้ออื่นก็สิบ่ได้ยากอิหยัง เฮาก็ถือว่าลงที่ลงหยังเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับ การแต่งกายเรียบร้อย
เรียบร้อย เตรียมพร้อม โอเค เดี๋ยวพ่อพา
พรุ่งนี้นะครับ
สิพา
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ มางานอะไรอะ
ชุมพวง
ชุมพวง
งานงิ้วที่ว่าการอำเภอ
จังหวัดโคราช นครราชสีมานะครับ
นี่
มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับ
นี่ มานำกัน มาหลายๆ พี่น้องครับ เอาไปเบิ่งลูกเต้าอยู่จังได๋ อันนี้บ่มีคนอยู่ติ เฮือนซานหมู่นี่ ปิดบ้านอยู่ครับ ลูกเต้าคือมื้อนี้นั่น หาหม่องพักบ่ได้พี่น้องครับ หาหม่องพักบ่ได้ก็คือที่แรกไปทางศาลเจ้านะครับ เพราะว่ากรรมการเพิ่นจัดงานนี่คืองานศาลเจ้าครับ ให้ไปอยู่ที่ศาลเจ้า แล้วบัดนี้ไปที่มันน้อย แล้วมันบ่มี ลำพังจอดรถมันก็จอดได้อยู่ครับ จอดได้ อัดกันได้อยู่ แต่ว่ามันบ่มีอาคารที่เฮาสิอยู่ได้นะครับ พ่อยุทธก็เลยมาประสานทางผู้จัด ผู้จัดเลยบอกว่าให้ไปถามทางเทศบาลนะครับ สำนักงานเทศบาลก็ มันก็จะมีร้านตลาดนัด พ่อยุทธก็ไปก็เลยว่า เอ๊ะ มันบ่แม่น มันก็ต้องไปผ่านตลาดนัดอีกเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง ทางผู้จัดก็เลยประสานว่าให้มาทางอำเภอ พ่อยุทธก็เลยประสานมาทางอำเภออีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทางผู้จัดก็บอกว่ามันสามารถเข้าพักที่หอประชุมได้นะครับ ในตรงนี้ แต่พอทีมงานมา เพิ่นก็ว่าพักบ่ได้อีก มันมีความจำเป็นแล้วบัดทีนี้ ไปจั่งใดแล้ว ทางผู้จัดเพิ่นเลยติดต่อว่าไปวัด พอทีมงานเฮาลูกเต้าก็นอนหมดแล้วเด้อพี่น้อง ก็เลย คันสิย้ายไปก็สิได้ย้ายกลับมานี่คือเก่าแล้ว การย้ายแต่ละเทื่อมันก็ยากเนาะ พ่อยุทธก็เลยตัดสินใจให้ทีมงานเฮาครับ ตั้งเวทีให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นซะก่อนนะครับ แบบนี้ครับ เอา ทางผู้จัดก็ว่าเอาก็ดีคือกัน เฮาบ่ต้องย้ายไปไสแล้ว ก็เสร็จภารกิจแล้ว เฮาก็ได้อยู่นี่เลยนะครับ นี่เลยนี่ ตามนี้ครับ เอายังไม่เสร็จ เอาพอเป็นหม่องอยู่หม่องเซา เอาแล้ว คือบ่จักหลับจักนอนบัดนี้ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังบัดนี้ ซ่อม บ่ ซ่อมหรือทำใหม่
พ่อ ปลั๊กผมมันปลั๊กน้อยไง แล้วมันไฟมันตก ก็เลยว่าสิหาปลั๊กใหญ่มาต่อ
ปลั๊กใหญ่ต่อจากไสล่ะ มันมีอันของพ่ออยู่หั่นสายหนึ่งหั่นประมาณ 10 เมตรหั่น เขาสิมาใส่ต่อสายใหญ่
ยืมเนี่ย
อยู่ในรถล่ะ ไปเบิ่งล่ะ อยู่หม่องหั่นล่ะ หม่องเก่าล่ะ
ต่อสายไฟขึ้นเพิ่นก่อน
สายส่ำนี่ล่ะ
ครับ
ประมาณ 10 เมตรน่ะ ไปดูเอา นอนแล้ว นอนอยู่กันกี่คนน่ะ สองสามคน
มีแม่แก้มกับผู้เอ๋
อ๋อ อยู่
ตอนแรกว่าสิไปไลฟ์สดก็พอ แต่ว่ามันงาน
โอ้ย พ่อก็บ่ได้อยู่คือกัน พ่อก็ขึ้นห้องแล้ว อันนั้นหลับแล้วติ ครูเอกับแม่แก้มหลับแล้วเหรอ
ไปหาหยังกินครับ
โอ้
ไปกับแม่โดม
มันบ่มีหม่องอยู่ก็จำเป็นต้องแหย่กันอยู่สิล่ะเฮาเนาะ เอา ดีกว่าที่เราจะต้องเดินทางไปพักกับวัดแล้วก็ฟ้าวตื่น
แม่นครับ อย่างน้อยก็อยู่หน้างาน
แม่น อยู่หน้างานเฮาก็สิบ่ได้ฟ้าวอีหยัง เอา นี่ล่ะพี่น้องครับ ครับ ไปเบิ่งรถอยู่หั่นล่ะ อยู่หม่องซองข้างซองพอคือเก่านั่นล่ะ ลูกเต้าอยู่จังซี่ครับ กินข้าวกินน้ำกันไป อยู่หม่องเซากันครับ เด็กๆ หาที่อยู่ที่หลับที่นอนเป็นห้องอยู่จังซี่ครับ มื้อนี้ขอความร่วมมือกับทีมงาน ให้เพิ่นตั้งเวทีให้ครับ พอได้อยู่ พอได้ซน เด็กๆ ก็หาที่หลับที่นอนอยู่ ดีที่มีไฟใช้ครับ กินข้าวกับอะไรลูก ได้อะไรกิน ตำบักหุ่ง ตลาด ร้านค้า เอา กินแล้วนอนเฮา พอดีบ่ได้ย้ายไปไส พักผ่อน พักผ่อน ครูนี่ก็นอนจังซี่ครับ พักหม่องเซา ฝั่งทางนี้ครูแอนก็ได้เวลา โอ้ บ่พักเลยนะ ทีมคอสตูมเนาะ นี่
มาหาแนวยากให้เขา
ถ้าไม่มีวันนี้แล้วจะมีวันไหนเนี่ย
บ่มีพ่อ
23 23 มกรา
ถ้าไม่มีวันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเลย
23 มกรา
เอา อดเอา กะสิบ่สิแกล้งพอดีติละนี่
บ่แม่นหยังเด้ เมียบ้านก็ได้ไปค้นเอาของใส่แนวขาดเหลือจำเป็น ไปเบิ่งชุดเบิ่งหยัง ก็เลยไปเห็นแผ่นสีอันนี้
เออ เอามาใส่คือสิดีแท้ว่าติ
ดีแท้ว่า เพราะว่ามันจังสิถอด
ใช่ อันนี้มันก็โบเบ๋ คันสิว่าก็โบเบ๋โพด แล้วก็มันนั่น จังได๋ล่ะ ฮะ
อันเก่ามันฮ้าง
เจ้
ตู้คล้องน่ะ ที่เขาเฮ็ดมาให้เฮานั่นมันพัง ก็เลยอยากได้มาเป็นตู้ใส่ของเฮา มันจังสิแบบถอดเก็บได้ คอสตูมมันสิเฮ็ดง่าย
อ๋อ คราวนี้เราเอาแต่โครงมันติ
แม่นค่ะ ก็เปลี่ยนสายคล้องใหม่
เปลี่ยนสายคล้อง เสียบขนเดี๋ยวบัดนี้
บ่ พ่อ คือเก่านี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ตู้คล้องใหม่
เออ
แล้วก็คอสตูมมันสิเก็บง่าย แล้วก็สิแข็งแรงขึ้น
เอา ไปว่าสินอนแล้วก็เลยว่า เออ ย่างไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก็น่าสะดอก นอนกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ก็เพิ่งอาบน้ำมาเหมือนกัน
คือสบายเด้อพ่อ แต่เวทีเนี่ย
เออ
มันอยู่ได้เบิดแล้วว่าแต่มีไฟครับ
บ่ทันได้ย่างไปขอบคุณเขาอยู่นี่ มาฮอดลูกเต้าเหลียวเบิ่งหน้า อดเอาลูก อดเอา อดเอาซะดอก บ่ได้เลี้ยงฮอดเครื่องดื่มเด้อพี่น้อง งานนี่ ทีมงานเขาก็ใจสุดๆ อยู่ ใส่ดูแบบนี้ก็บ่ดีกันเด้เนาะ
มาฮอดก็ตั้งเลยติ
ว้าย บ่ทันได้ว่าหยังหรอก จ่มให้เขาอีกต่างหากล่ะ สร้างหยังอยู่คือนั้นมาฮอดแท้พุ้นแล้ว เขาก็บ่ฟ้าวเนาะ เขาก็ค่อยมาเขาเนาะ
ก็ว่าวันหยุดนี่แหละเนาะ
ก็ว่าวันหยุด เอา เขาก็เร่งไม้เร่งมือให้ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานตั้งเวทีแล้วเขาอยู่กันจั่งใดครับ นี่ เฮ็ดเวที นี่แนวกินของทีมงานบัดทีนี้ หลังจากคุมให้เฮ็ดเวที คันคุมพอสองเทื่อนี่ลาออกบ่ได้วะ <laughs>
โอ้ย ผู้นี้ถอดใจแล้ว
จำเป็น โอ้ย จอดใจที่แจกเฮ็ดงานสองมื้อหนึ่ง
สู้ๆ มาหาเงิน
เออ
บ่เป็นฤดูกาล
บ่ได้ เออ
เห็นกล้องก็ซื้อได้บอกว่าสิ ยามกล้องมาอยู่ โอ้ย นั่นวัดเมื่อไกลบ้าน ไอ้เมียเดียว
คนเราจะไปถอดแถบปานนั้น
บ่ต้อง
มีไปให้ลิง
ไอ้เดียว บ่ได้เลี้ยงอะไรเด้พี่น้อง เว้าตามตรงว่ามื้อนี้บ่มีฮอดเครื่องดื่มให้ลูกให้เต้าให้น้องให้นุ่งให้ลูกให้หลาน เพราะว่าเขียวอีหลี มันบ่มีสิไปแล้วพี่เขียว มันไม่มีที่จะไป ผมหาสามที่แล้วนะ ที่แรกให้เฮาไปพุ้น ไปพักโรงพัก ไปติดต่อ ก็ว่าบ่ให้ติดต่อก็บ่ได้ ให้ไปศาลเจ้า ศาลเจ้าก็บ่มีหม่องอยู่บัดเนี่ย มีแต่หนองน้ำใหญ่ๆ เห็นไหม หม่องซุบรถอยู่ก็ดึกมาที่ว่าการ โทรหาดึกเข้าไปพุ้นน่ะ อันเทศบาล เทศบาลก็ว่าให้พักได้อยู่ แต่ว่าก็รถจอดบ่มี เพิ่นว่า เอา บัดนี้ก็มานี่ก็หอประชุมเพิ่นก็ว่าให้เข้าไป บัดเข้าไปบ่ทันพอชั่วโมงก็ว่าบ่ให้อยู่ เอา ทีมงานเวทีซะแล้วซั่นเนาะ ก็เลยคุยกับผู้จัดทางตัวแทนเพิ่นว่า คันซั่นก็อยู่นำกันนี่ล่ะ ตั้งฮ้านว่าซั่นก็พอได้สุข แต่ว่าก็สำบาย มื้อเช้าเฮาก็ขึ้น เฮาก็เก็บงาน รถเฮาก็จอดนี่เด้อ จอดนี่ละ อ้อมไปนี่ละ ฟ้าวเฮ็ดแต่เช้า ยามว่างจอดเลยบัดนี้ บ่ต้องไปทางใด
นั่งร้านกาแฟ
เออ ก็สิบ่ยากปานใดดอก
มันยาก ว่าง เวทีมันหนัก
2-3 โมงเช้าก็เฮ็ด
3 โมงเวลาเดิม
บ่ยังมานะ เด็กก็บ่เห็นยกเดียวน่ะ
แหมจับอยู่หน่อยหนึ่ง
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เอาขอบคุณทีมงานวันนี้ร่วมด้วยช่วยกัน เอาอีหลีพี่น้องก็บ่ทันพากันกินดอกข้าว เดี๋ยวมาฮอดลุยเลย ข้าวเช้า ฮะ ฮะ
เที่ยงนี่ เที่ยง
ข้าวเช้า มาแบ่งข้าวเช้าเลยนะ
เอ้ย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง